ทุกทุกคนครับในวันนี้พี่หมีจะพาพวกเราไปดูสุดยอดปั๊มน้ำหอยโข่งบัสเลตโซลาเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดประจำปีนี้เลยนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับน้ำไหลแรงสุดๆไปเลยครับในคลิปนี้พี่หมีจะพาพวกเราไปดูรีวิวนะครับน้ำไหลของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ทุกรุ่นเลยนะครับที่อยู่ข้างหน้าพี่หมีนี้และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับในท้ายคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะสอนวิธีการอ่านสเปค label ของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์แต่ละรุ่นนะครับว่ามีวิธีการอ่านค่าอย่างไรนะครับรวมทั้งวิธีการต่อแผงโซลาร์เซลล์ด้วยว่าปั๊มแต่ละรุ่นใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงแล้วต่อยังไงนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วทุกคนจะสามารถอ่านสเปคของปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์เป็นนั่นเองครับจะได้นำไปประยุกต์แล้วก็ไปเลือกใช้ปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ให้เหมาะสมกับสวนของตัวเองครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยครับ ทุกทุกคนครับปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งประจำปีนี้ก็คือ ปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาด สอง นิ้ว สอง แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์หกแผงก็ได้สามารถอัปเกรดแผงโซลาร์เซลล์เป็นแปดแผงก็ได้ครับ จุดเด่นเลยที่ทำให้ปั๊มรุ่นนี้ขายดีก็คือเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ที่มีขนาดค่า head นะครับมากที่สุดในบรรดาปั้มหอยโข่งทั้งหมดนั่นก็คือ head ยี่สิบเอ็ด ครับเหมาะสำหรับการใช้ในการอัดหัวจ่ายน้ำแบบสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์รวมรวมทั้งระบบปีกผีเสื้อแล้วก็น้ำหยดด้วยนะครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวน้ำไหลของปั้มหอยโข่งรุ่นนี้กันว่าน้ำไหลแรงขนาดไหนพี่หมีบอกเลยครับว่าปั๊มรุ่นนี้น้ำไหลแรงสุดๆไปเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์กำลังทำการทดสอบประสิทธิภาพ น้ำไหลแรงของปั๊มหอยโข่ง DC Brushless รุ่นนี้นะ เป็นรุ่น สอง นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จุดเด่นเลยคือรุ่นนี้ head เยอะมากครับ head ยี่สิบเอ็ด เมตร แล้วดูดิ น้ำแรงสุดๆเลย ทุกคนดู น้ำแรงสุดๆเลยนะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้ หก แผงได้ ใช้ แปด แผงได้ แต่ดูน้ำนี่ครับ แรงมากแล้วก็ head เยอะนะครับ head ยี่สิบเอ็ด ปั๊มรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหน สปริงเกอร์ใช้ได้ครับ มินิสปริงเกอร์ ปีกผีเสื้อ ระบบน้ำหยด ส่งขึ้นแทงครบเครื่องเลย เพราะอะไร head ยี่สิบเอ็ด แล้วน้ำนะ สองหมื่นเจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงหรือ ยี่สิบเจ็ด คิวครับดู โอ้โห แรงสุดๆไปเลย แรงสุดๆไปเลยครับทุกคนดูครับ น่าใช้มากๆครับ รุ่นนี้ครับ เป็นตัวยอดนิยมนะ เป็นตัวยอดนิยมเลยครับตัวนี้ครับ โอ้โห ดูน้ำครับ
ทุกคนครับต่อไปครับเราไปดูสเปคของปั้มหอยโข่งรุ่นนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับปั๊มหอยโข่งรุ่นนี้นะครับในสเปค label เลยก็เขียนเอาไว้ว่านะครับเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาด สอง นิ้ว สอง แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ label ของปั๊มเลยเขียนไว้ว่า Qmax อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมง Power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับขนาดปั๊มท่อดูดและท่อส่งอยู่ที่ สอง นิ้ว Head Max อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ Head เยอะที่สุดเลย Voltage Base Volt อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ สามารถส่งสูงขึ้นแท้ง หกถึงแปด เมตรได้ การส่งไกลแนวราบนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เมตร สามารถดูดลึกได้อยู่ที่ หกถึงแปด เมตรครับ ในส่วนของคู่มือการต่อของปั๊มรุ่นนี้มี สอง แบบด้วยกันนะครับ สามารถต่อแบบอนุกรมสามขนานสองได้นะครับ อันนี้คือกรณีใช้หกแผงนะครับ แล้วก็ต่อแบบอนุกรมสี่แล้วก็ขนานสองครับสำหรับกรณีที่จะใช้ทั้งหมดแปดแผ่นนะครับ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของตัว curve น้ำแล้วก็ตารางน้ำทุกคนสามารถแคปหน้าจอเอาไปใช้งานได้เลยครับ ทุกคนครับเอาละครับต่อไปเรามาดูปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับที่สองของปีนี้นะครับ นั่นก็คือปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาด สาม นิ้ว สอง แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ใช้แผงโซล่าเซลล์หกแผงก็ได้ หรืออัปเกรดเป็น แปด แผงก็ได้ จุดเด่นที่ทำให้ปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นนี้ขายดีสุดๆเลยก็คือ ให้ปริมาณน้ำเยอะที่สุดในบรรดาปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ทั้งหมดครับ โดยให้ปริมาณน้ำมากถึง สี่หมื่นห้าพัน ลิตรเลยทีเดียวครับ เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวน้ำไหลของปั้มหอยโข่งรุ่นนี้กัน เรียกได้ว่าน้ำไหลแรงแล้วก็น้ำไหลเยอะมากครับ ไปดูกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์กำลังทดสอบประสิทธิภาพ เราจะมาดู performance ของปั้มหอยโข่ง DC Brushless รุ่นนี้นะ สาม นิ้ว สอง แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เป็นปั๊มรุ่นท็อปนะครับ ให้ปริมาณน้ำเยอะที่สุดในบรรดาปั้มหอยโข่ง DC Brushless ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า คิว ย้ำนะ สี่สิบห้า คิวต่อชั่วโมง หรือ สี่หมื่นห้าพัน ลิตรดูน้ำดิ โอ้โห เยอะสุดๆเลยครับทุกคน เต็มไม้เต็มมือเลยครับนี่ครับ คือปั้มหอยโข่ง DC Brushless ขนาด สาม นิ้วนะครับ สอง แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ หก แผงก็ได้ แปด แผงก็ได้ครับ แต่ว่าจุดเด่นเลยนะ ปริมาณน้ำเยอะมากครับ ทุกคนดูครับ โอ้ สุดยอดเลยครับสำหรับปั๊มรุ่นนี้ในเรื่องของการให้ปริมาณน้ำนะทุกคนนะ
ทุกคนครับต่อไปครับเราไปดูสเปค label ของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นตัวท็อปรุ่นนี้กันนะครับในสเปคเลยเขียนไว้ว่าเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดสามนิ้วสองแรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสเปค label เขียนไว้ว่า Qmax อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงปริมาณน้ำเยอะมากนะครับ Power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขนาดของท่อส่งแล้วก็ท่อดูดอยู่ที่สามนิ้วครับ Head Max อยู่ที่สิบเจ็ดเมตร Base Voltage อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์สามารถส่งสูงขึ้นแท้ง หกถึงแปด เมตรได้การส่งไกลแนวราบนะครับส่งไกลได้ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยเมตรนะครับระยะดูดครับดูดลึกได้ที่ หกถึงแปด เมตรครับคู่มือการต่อปั๊มก็ต่อแบบง่ายๆนะครับต่อได้สองวิธีครับวิธีที่หนึ่งก็คือเป็นการต่อแบบอนุกรมสามขนานสองกรณีที่เราจะใช้หกแผงนะครับวิธีที่สองครับเป็นการต่อแบบอนุกรมสี่ขนานสองในกรณีที่เราใช้ทั้งหมดแปดแผ่นครับและต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของตัว curve น้ำแล้วก็ตารางน้ำนะครับทุกคนสามารถ save หน้าจอแล้วก็เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เอาละครับทุกคนครับต่อไปครับเราไปดูปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดประจำปีนี้เป็นอันดับที่สามครับนั่นก็คือปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดสองนิ้ว หนึ่งจุดห้า แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ใช้แผงโซล่าเซลล์สี่แผงครับจุดเด่นที่ทำให้ปั๊มรุ่นนี้ขายดีก็คือให้ปริมาณน้ำเยอะครับโดยปั๊มรุ่นนี้ให้ปริมาณน้ำมากถึง สองหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับโดยใช้แผงโซล่าเซลล์เพียงแค่สี่แผงเท่านั้นเองครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวน้ำของปั๊มรุ่นนี้กันว่าน้ำไหลแรงขนาดไหนครับไปดูกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์ก็อยู่กับปั้มหอยโข่ง DC Brushless นะครับตัวนี้ สอง นิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ ยี่สิบหก คิว สองหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมงน้ำแรงมากครับทุกคนดู ตัวนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สี่ แผงด้วยกันครับ เห็นไหมฮะดูปริมาณน้ำ ยี่สิบหก คิวนะ สองหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมงโอ้โหแต่ว่าน้ำไหลแรงสุดๆไปเลยทีเดียวครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับน่าใช้มากนะครับตัวนี้
ทุกคนครับสเปคของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นนี้มีดังรายการต่อไปนี้นะครับสเปคที่หนึ่งเลยก็คือปั๊มรุ่นนี้เป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดสองนิ้ว หนึ่งจุดห้า แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ Qmax เลย Qmax อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ลิตรต่อชั่วโมง Power หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ขนาดปั๊มท่อดูดและท่อส่งก็คือสองนิ้วนะครับ Head Max สิบห้า เมตร Base Voltage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์สามารถส่งขึ้นแท้งสูง หกถึงแปด เมตรได้นะครับส่งไกลในแนวราบ สองร้อย ห้าสิบถึงสามร้อย เมตร สามารถดูดลึกได้อยู่ที่ หกถึงแปด เมตรครับปั๊มรุ่นนี้นะครับคู่มือการต่อปั๊มก็ง่ายๆครับเป็นการต่อแบบอนุกรมสี่แผงครับแล้วก็นี่ก็คือในส่วนของตัว curve น้ำแล้วก็ตารางน้ำของปั๊มรุ่นนี้ทุกคนสามารถแคปหน้าจอเก็บเอาไปใช้งานกันได้เลยครับทุกคนครับเราไปดูปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับที่สี่ประจำปีนี้กันครับนั่นก็คือปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดสองนิ้วหนึ่งแรงม้าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผงครับจุดเด่นเลยที่ทำให้ปั๊มรุ่นนี้ขายดีก็คือเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสขนาดสองนิ้วที่มีราคาประหยัดที่สุดในบรรดาปั้มหอยโข่งสองนิ้วทั้งหมดนะครับเพราะว่าปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์น้อยครับใช้เพียงแค่สามแผงครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวน้ำไหลของปั๊มรุ่นนี้กันว่าน้ำไหลแรงขนาดไหนครับ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์จะพาพวกเรามาดูประสิทธิภาพนะครับ การทำงานของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับสองนิ้วเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผงครับแต่ดูน้ำนี่ครับโอ้โห ไหลแรงสุดๆไปเลยครับ ตัวนี้นะครับให้น้ำสูงสุดอยู่ที่ประมาณนะครับ สองจุดหนึ่ง คิวต่อชั่วโมงนะหรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ลิตรนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่สามแผงนะประหยัดมากนะครับใช้แค่สามแผงแต่น้ำโอ้โหสุดๆไปเลยครับทุกคนดู
สเปคของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นนี้มีดังรายการต่อไปนี้ครับ ปั๊มรุ่นนี้นะครับเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดสองนิ้วหนึ่งแรงม้าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ label ของปั๊มเลย Qmax อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ Power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ขนาดปั๊มท่อส่งและท่อดูด สอง นิ้ว Head Max อยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ Base Voltage อยู่ที่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ปั๊มรุ่นนี้สามารถส่งขึ้นแท้งสูง หกถึงแปด เมตรได้การส่งไกลในแนวราบจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย เมตร สามารถดูดลึกได้อยู่ที่ หกถึงแปด เมตรนะครับ คู่มือการต่อปั๊มรุ่นนี้ ปั๊มรุ่นนี้ต่อแบบอนุกรม สาม แผงครับ แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของตัว curve ปั๊มแล้วก็ตารางน้ำของปั๊มนะครับ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอเอาไปใช้ได้เลยครับ เอาละครับทุกคนครับทีนี้ก็มาถึงปั๊มรุ่นสุดท้ายครับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับที่ห้าประจำปีนี้นะครับนั่นก็คือปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดหนึ่งนิ้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้แผงโซล่าเซลล์สองแผงครับ
จุดเด่นเลยที่ทำให้ปั๊มรุ่นนี้ขายดีก็คือปั๊มรุ่นนี้เป็นปั๊มรุ่นที่มีราคาประหยัดที่สุดในบรรดาปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ทั้งหมดครับเพราะว่าปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซล่าเซลล์น้อยเพียงแค่สองแผงเท่านั้นเองก็เลยมีราคาที่ประหยัดสุดครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวน้ำของปั๊มรุ่นนี้กันว่าน้ำไหลแรงขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
เอาละครับทุกคนครับทีนี้พี่หมีก็จะทำการทดสอบนะครับอัตราการไหลของน้ำของปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์รุ่นนี้นะครับเป็นปั้มหอยโข่งบัสเลสต์โซล่าเซลล์ขนาดหนึ่งนิ้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้แผงโซล่าเซลล์สองแผงแต่ว่าน้ำไหลแรงสุดๆไปเลยครับดูดิฮะแม้ว่าใช้แผงโซล่าเซลล์น้อยมากนะครับเพียงแค่สองแผงทำให้มีราคาประหยัดแต่ดูปริมาณน้ำนี่ฮะน้ำไหลแรงมากครับปั๊มรุ่นนี้ให้ปริมาณน้ำมากถึง หกพัน ลิตรครับราคาประหยัดแต่น้ำไหลแรงสุดๆไปเลยครับดูเลยครับ สำหรับคนที่นะครับสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตัวปั๊มน้ำบัสเลสโซล่าเซลล์รุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวสามารถโทรศัพท์มาหาทีมงานของพี่หมีโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับหรือแอดไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอ อี ซี Band นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ